คนในฝันของเจ้าเนี่ย เขามีคู่ของเขาอยู่แล้ว
เจ้าแม่รู้เหรอครับว่าคนในฝันผมเป็นใคร
คนในฝันของเจ้าเนี่ย ดวงเหมือนลูกชายข้า ถ้าบังเอิญเจอใครครบ3 ครั้ง คนนั้นจะเป็นเนื้อคู่
คนนั้นจะเป็นเนื้อคู่
กรว่าอาชีพนี้มันผิดไหมอะ
ผิดยังไงหรอ หมายถึงที่เอาความเชื่อมาเป็นอาชีพอะนะ ก็ไม่นะ แม่บุตรเขาไม่ได้ไปบีบคอใครมาให้เชื่อซะหน่อย แต่ก็มีหลายคนนะ ที่เชื่อด้วยใจจริงๆอะแม่บุตรไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เราว่าดีซะอีก เขาเป็นที่พึ่งทางใจให้ใครหลายๆคนได้นะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะกรก็เป็นลูกศิษย์แม่เราไม่ใช่เหรอโอ้เกือบสบายใจแล้วเชียว
เราก็ไม่ได้เชื่อขนาดนั้นอะเรียกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแล้วกัน คือพอดีมันมีเรื่องนิดหน่อยอะแต่ว่ารู้ว่าคนที่แนะนำเราไปหาแม่บุตรอะคือพี่หมอก
พี่หมอกเนี่ยนะ
เออ ที่หลบหน้าเราก็พอเรื่องนี้ใช่ปะ
อืม
ทีนี้ก็ไม่ต้องหลบแล้วนะ เราไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย จริงๆนะ โอเคไหมครับ?